แล้วจุดสตาร์ทนะครับขอให้เริ่มที่ตรงบันไดนะครับอย่าโดดตุ้มลงมาตรงนี้นะฮะ
ไม่ได้นะคะ ถูกต้องค่ะ
หยิบได้ทีละลูกนะครับ
เอาตายแล้วตายตาย
แล้วก็พอหยิบลูกเสร็จนะครับให้เดินหรือใครจะว่ายน้ำนะครับ
ว่ายน้ำนะคะ ว่ายน้ำลอดใต้สะพานนี้นะคะไปทางโน้นเลย
ห้ามเดินบนบกนะครับ ใครใครเดินบนบกถือว่าฟาวล์นะครับต้องเริ่มต้นใหม่ทันทีนะฮะ
ทีละหนึ่งลูกนะคะทีละ
หยิบลูกบอลได้ทีละหนึ่งลูกนะครับ
ย้ำสีอีกทีนะคะของตี๋สีฟ้าของพี่บอยสีเหลืองของต้นสีเขียวของพี่ตุ้ยสีม่วงมิวสิกสีส้มนัททิวสีชมพูพี่นัทสีแดงนะคะแต่ละทีมพร้อมไหมคะสำหรับห้าคน
อ่ะ พร้อมยังครับ ไปทีละคนนะครับ
ไปทีละคนนะคะ
แต่ทีมละห้าคนนะฮะ อ่า ห้าคนลงมาพร้อมกันช่วยกันหาได้แต่ว่าไปขายทีละคน
ไปไขทีละคนนะคะ
จังหวะ จังหวะที่มีคนขายอยู่อ่ะคนอื่นที่หาลูกบอลอยู่ต้องหยุดเล่นทันทีนะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนจะอยู่ตรงนี้หรือจะอยู่ตรงนี้ก็ต้องหยุดเล่นก่อนนะฮะเพื่อให้ดูว่า
ทันทีที่ได้ ทันทีที่ได้ยินเสียงนกหวีดต้องหยุดทันทีนะคะไม่งั้นจะฟาวทันทีเลยนะคะ โอเคนะคะ เคลียร์นะคะสำหรับกติกานะคะในรอบนี้นะคะ
มีใครสงสัยอะไรไหมครับ โอเค
รอบนี้ค่ะว่ายนี้ว่ายไปก็ได้เดินไปก็ได้นะคะแต่ห้ามขึ้นบกนะคะ
ก่อนไปทางนี้เลยนะฮะ ตอนนี้ศิลปินเราหนาวนะฮะตัวสั่นแล้วนะ โอเคพร้อมไม่พร้อมครับ นกหวีดอยู่ไหนนกหวีด ไม่ใช่เราไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เปล่านะ
เดี๋ยวรอกรรมการนิดนึงนะคะรอกรรมการมาเป่านกหวีดนะคะ
ครับผม เอากุญแจได้ทีละหนึ่งลูก ขายทีละลูก ห้าคนอ่ะช่วยกันหาได้แต่เดินไปทีละคน
เอาเป็นว่าอย่างนี้นะคะห้าคนเนี่ยมาช่วยกันหาแล้วก็ตัดสินใจว่าจะเอาลูกบอลลูกไหนไปนะคะ
ให้ใครเดินไป ใครถึงก่อนมีสิทธิ์ไขก่อน
แล้ว ใช่ให้คนที่ว่ายน้ำเร็ว
แต่ว่าคนที่กำลังเดินอยู่อ่ะต้องหยุดคนที่หาอยู่ก็ต้องหยุดใครไม่หยุดถือว่าฟาวล์
ใช่ ใช่ โอเคนะคะ
แล้วใครเจอศิลปินก่อนใครไขก่อนถือว่าเป็นผู้ชนะคนแรก
ซึ่งได้รับสิบคะแนนไปเลยนะคะ
แล้วก็ไล่ลำดับมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ไขไม่ได้ก็ต้องเริ่มต้นใหม่ครับให้คนที่สองเข้าไป สำหรับคนที่ไขไม่ได้นะครับก็ขึ้นบกเลย ถือว่าไม่สามารถช่วยน้องได้
แล้วก็มากระโดดตุ้มตรงนี้ใหม่
โอเคนะครับตอนนี้กรรมการเราก็พร้อมแล้วนะฮะ
พร้อมนะคะทุกคน
อ้าวหนึ่งสองสามไป เอาเร็ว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 
สีสีฟ้า
ระวังนะ
สีสี พี่บอยสีเหลืองต้นสีเขียวพี่ตุ้ยสีม่วง
อย่าหยิบสีผิดนะครับเอาเร็วเร็วเร็ว
สีแดงค่ะ
ไหนขอเสียงกองเชียร์หน่อยเร็ว
เชียร์แล้วเชียร์แล้ว ใครเชียร์ตี๋ก็ตี๋สู้สู้ใครเชียร์ต้นก็ต้นสู้สู้นะคะ
เจอแล้วใช่ไหมเจอแล้วไปเลยไปก่อนเลย ไปลูกบอลเนี่ย
มีลูกบอลหรือเปล่ามีลูก
มีลูกบอลหรือเปล่า
อ๋อไปเลย
เอาไปเลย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 
สู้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 แล้วสู้สู้แล้ว
เอาเร็วเร็วเร็ว เจอแล้วไปเลยถือก่อนให้ขายก่อนนะเร็ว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  เจอแล้วไปเลย ถือบอลไปถือบบอลไปไปขายตรงนี้น้อง
หนึ่งคนไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ ไปหาใครไปช่วยใคร
ตอนนี้ศิลปินรอเซ็กซี่อยู่แล้วเอาถือก่อนไปขายเลย
แบบชิวๆเลยนะคะ พี่บอยค่ะของพี่บอยใช่ไหมคะ ไม่ใช่ของนัททิว
ไม่ช่วยได้ไม่ช่วย
ใกล้แล้วนะคะ
ทุกคนหยุดครับหยุดหยุดหยุดนะครับหยุดก่อนนะหยุดหานะหยุดว่ายน้ำนะ
ไขค่ะ ไขได้ไหม นัททิวไขได้ไหม ได้ไหม
อย่าเพิ่งหานะครับอย่าเพิ่งเดินนะ
หยุดนะคะหยุด
แล้วถือว่าฟาวนะ
ไม่งั้นจะฟาวทันทีนะคะ นัททิวได้ไหม
ช่วยได้ไหม
ออกมาเถอะ
นัททิวช่วยไม่ได้ครับช่วยไม่ได้